ไปเจอกันใต้น้ำสี่ห้าปีที่แล้ว
แล้วตอนแรกเขาไม่รู้นะว่ากูเป็นใคร
ไม่รู้ไม่รู้ว่าเขาคือใครเพราะว่าวิกไม่ดูโทรทัศน์
วิกกี้ก็เป็นคนที่มาทำให้ ไอ เป็นคนที่ดีขึ้นโอเคเราอาจจะไม่ได้ รู้จักกันมาเป็นสิบปีแต่ในช่วงเวลาสั้นๆแค่นี้มันก็ทำให้ให้เห็นแล้วว่าวิกกี้รัก ไอมากแค่ไหน
เพราะรักไม่ต้องการเวลาถ้าหัวใจเจอคนที่ใช่และพร้อมที่จะใช้ชีวิตคู่สำหรับพระเอกหนุ่มมาดเข้มเวียร์ ศุกลวัฒน์ที่ขึ้นแท่นเป็นเจ้าบ่าวป้ายแดงฟ้าแลบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถือเป็นฤกษ์ดีหนุ่มเวียร์จูงมือเจ้าสาวนอกวงการคนสวยวิกกี้พีมนยาเข้าประตูวิวาหวานชื่น ซึ่งบรรยากาศภายในงานเต็มไปด้วยความอบอุ่นและอบอวลด้วยความสุขของเจ้าบ่าวเจ้าสาวที่แสดงความรักด้วยการโอบกอดเต้นรำบรรจงจูบในวันสำคัญที่สุดในชีวิตทำเอาผู้ชายเข้มแข็งอย่างเวียถึงกับกั้นน้ำตาแห่งความดีใจเอาไว้ไม่อยู่ เรียกว่าวิวาหวานชื่นผ่านพ้นไปไม่ถึงวันก็เกิดดราม่าเดือดตามมาแบบติดๆยิ่งกว่าเน็ต ห้าจี ซะอีกเมื่อโลกโซเชียลเกิดแฮชแท็กเวียร์ ศุกลวัฒน์และเวียวิกกี้ตอบโต้ซัดกันเดือดทั้งฝ่ายที่ไม่พอใจกับเวียและฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยกับดราม่าขึ้นเทรนด์ Twitter อย่างรวดเร็ว เมื่อชาวเน็ตบางส่วนไม่เห็นด้วยกับคำพูดของพี่เวียใน Presentation ช่วงฉลองวิวาห์ที่มีการพูดถึงสาววิกกี้ว่าเราอาจจะไม่ได้รู้จักกันมาเป็นสิบปีแต่ช่วงเวลาสั้นๆแค่นี้ก็ทำให้ได้เห็นแล้วว่าฝ่ายหญิงรักตัวเองมากแค่ไหน โดยมองว่าเป็นการไม่ให้เกียรติอดีตคนรักเบลล่ารานีที่ได้ปิดฉากรักเก้าปีแบบช็อกวงการบันเทิงและไม่ถนอมความรู้สึกของอีกฝ่ายต่อให้จะ move on แล้วก็ตามทั้งที่อดีตคนรักไม่เคยพาดพิงถึงหนุ่มเวียเลย หนำซ้ำเวียยังถูกตั้งข้อสงสัยถึงเรื่องคบซ้อนและฝ่ายหญิงตั้งท้องหรือเปล่าแถมสาววิกกี้ยังถูกหางเลขดราม่าไปด้วยถึงเรื่องใน Presentation ที่เธอบอกว่าไม่รู้ว่าเวียเป็นดารา รวมถึงในงานฉลอง After Party หลังเสร็จพิธีแต่งงานที่เธอถูกมองว่าตอนแรกดูนิ่งๆหวานๆแต่ดูไปดูมาเหมือนแอบแรง แต่งานนี้ชาวเน็ตอีกฝ่ายไม่เห็นด้วยกับดราม่าอย่างหนักออกมาโต้กลับเดือดแทนหนุ่มเวียและสาววิกกี้ซึ่งบอกว่าไม่เห็นมีประโยคไหนที่เวียไม่ให้เกียรติเบลล่าเลยซึ่งถ้าฝ่ายชายคบซ้อนจริงต้องมีข่าววงในและคนในวงการออกมาพูดแล้ว ส่วนเรื่องท้องถ้าเป็นเรื่องจริงก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีเพราะเขาอยากจะมีลูกอยู่แล้วพร้อมซัดกับคนแซะเวียให้ตั้งสติหยุดมองโลกเพียงด้านเดียวและหยุดโยงไปถึงอดีตคนรักเวียเพราะเขาเลิกกันไปแล้วแถมยังสวนกลับแทนสาววิกกี้ที่ถูกวิจารณ์ว่าเหมือนแอบแรงโดยบอกว่างงเอาอะไรมาตัดสินเขาก่อนมองแค่การแต่งตัวเนี่ยนะ ในขณะที่หนุ่มเวียยังไม่มีความเคลื่อนไหวและพูดถึงกระแสดราม่าแต่อย่างใดแต่ถ้าหากหนุ่มเวียออกมาให้สัมภาษณ์เมื่อไหร่ข่าวสดจะตามติดและรายงานให้แฟนเพจได้ทราบก่อนใครแน่นอนค่ะ